ดูนะ สูงไหม สวยเลยเนาะ โอ้ ดูสิหยดหยิบหยิบก้อนเมฆก้อนเมฆเอ๊ะ ปื้อก้อนเมฆก้อนเมฆ <laughs> สวยมากเลย
นี่ก็ที่ที่สองแล้วนะครับของจุดชมวิว
ว้าววันนี้วันที่สอง จุดชมวิวสปันเราไปดูกัน โหแต่ทางขึ้นมานี่ฟ้าจะขึ้นมาถึงนี่ โหดสุด โค้งแบบโอ้โห โอ้เหมือนอยู่บนก้อนเมฆเลย ดูนะ สูงไหม สวยเลยเนาะ โอ้ ดูสิหยดหยิบหยิบก้อนเมฆก้อนเมฆเอ๊ะ ปื้อก้อนเมฆก้อนเมฆ <laughs> สวยมากเลย โอ้แอบมาซื้อไอติมกินแล้วอาชนยังชนยัง ชน โอ้โห มากเลย
โอ้ยขนลุกเลยอ่ะ
เออ ขนลุกเลย ตรงนู้นจะเป็น ของฝากนะเดี๋ยวไปดูดิมีอะไร
เนี่ยนั่งกินกับน้องตรงนี้แหละ
อุ้ยมีไข่ปิ้งด้วยซื้อไข่ปิ้งไหม อุ่นๆ อู้นี่ ก็แบบ ของกินหน้าหนาว อุ่นเลย
อร่อยไหมครับ
อะไรครับ
โอ้โหกินเนี่ยเดี๋ยวมันละลายหมด ไอติมไม่ละลายเลยอ่ะ
ใครจิ้มก็จิ้มก็ได้เลย
ดูดิ
ไม่มีหยดเลยอ่ะ
อันนึกรีบกินเร็ว
กินแล้วเดี๋ยวมัน
อากาศหนาวจัดไอติมไม่หมดเลย
ได้แปลงร่างเป็นแบ็คแมน
แล้วไม่หนาวอ่ะหรือไงไอติมอ่ะ
นี่ไอติมที่มันไม่หยดเพราะว่ามันหนาว
โอ้โหไอติมหนาว <laughs>
ตอนนี้ก็อยู่ที่สปันแล้วนะครับ
โอ้บรรยากาศดีไหม แดดแรงไปหน่อย
เราจะเป็นอะไรเราถ่ายเราถ่ายเราถ่ายวิว เฮ้ยอย่าไปพี่
โอ้พี่เดือแอบเล่นน้ำตกแล้ว
เออเล่นน้ำตกอ่ะ
ใช่หนึ่งชอบไหม
เหนื่อยอ่ะโอ้ย
อีเค้กมาแล้ว
เหนื่อยอ่ะ
กินก่อนกินก่อนเติมพลังนะเติมพลัง
กินเลยลูก
อันว่า
โอ้เติมพลังก่อนเนาะใช่ไหมแล้วหนึ่งอยากไปไหนอีก
หนูหนูไปยังลิงครับ
ไปเลี้ยงลิงโอ้โหกินเลี้ยงลิงอย่างเดียวเลย อยากไปเลี้ยงลิงอย่างเดียวเลยเหรอ
อายา อายาไป เลี้ยงสัตว์นะ
เอาโอเค
ไปเลี้ยงสัตว์นะ
เอาไปเลี้ยงสัตว์ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
โอเค กินเติมพลังก่อนเนาะ อร่อยไหม เงี้ยว นี่อันนี้บรรยากาศตอนเย็นถนนคนเดินนะจ๊ะ แถววัดภูมินทร์ปะ ที่นั่น ของกินเพียบ ใครเข้ามาก็คือต้องแสดงการฉีดวัคซีนก่อนนะที่นี่ คนเยอะมาก อันนี้น้องเหนือชอบกินอันนี้โรตียักษ์ เอาโรตียักษ์ไปอันหนึ่งให้น้องเหนือเนาะ วันนี้น้องเหนือกับน้องหนึ่งไม่ได้มาเพราะคนเยอะ ก็เลยให้อยู่ที่ห้องเนาะ นี่เดี๋ยวนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดนะ สวยมากเลย เป็นอุโมงค์แบบ
พระธาตุ
อันนี้วัดพระธาตุเหรอ อ๋อ นี่วัดพระธาตุ คือแถวนี้คือวัดเยอะมาก ซุ้มแบบน่ารักมากเลยอะวัดทางเหนือ น่ารัก วัดภูมินทร์ก็จะมีซุ้มลีลาวดีใช่ไหม อืม มันมีซุ้มตรงนู้นด้วยนะ น่ารัก นี่ สวยมากเลย
เป็น
บรรยากาศภายในวัด แล้วลมก็คือแบบเย็นมาก นี่จะมีพระธาตุอยู่ข้างหลังเนาะ สวยเลย
คืนสวยมากเลย
เนาะบรรยากาศกลางคืนแบบสวยเนาะแบบติดไฟอะ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวัดนะคะ นี่ก็จะเป็นซุ้มเหมือนกันสวยเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกัน นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกซุ้มหนึ่ง น่ารักเลย มีที่แบบถ่ายรูปเยอะมากเลย